แล้ว
แหมคุณพี่ก็ลูกคนเล็กละเนาะ ฉันเนี่ยก็ตั้งใจทำเป็นพิเศษนั่นแหละค่ะ
แสดงว่า เสียงติดแม่ว่างั้นเถอะ
เสียงติดแม่หน้าตาเนี่ยเหมือนแม่สมัยสาวๆไม่มีผิด
พ่อภูมิใจลูกเอ้ย วันนี้ก็เป็นวันดี แต่งองค์กฐินไว้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำบุญกันนะลูกนะ ใครคิดอะไร อยากได้อะไรก็คิดสิ่งดีๆนะลูก
คุณพี่คะ
ว่าไง
ตั้งกองกฐินปีเนี้ย
จ้ะ
ชาวบ้านเนี่ยช่วยเงินมาไม่ใช่น้อยปีเนี้ยไปถวายวัดบัวแก้วเกสรอีฉันก็ตั้งใจว่าปีเนี้ยถวายกองกฐินเสร็จแล้วก็จะหาลิเกเทพบุตรมาดูนะคะ
แม่มึง
เขาบอกว่าพระเอกโรงเนี้ยล้อหล่อแต่ไอคนที่เป็นโจ๊กเนี่ยฟันมันเหยินไปนิดนึง
เดี๋ยวแม่มึง
ดูเลยนะคะเนี่ย
พี่หนูเรากองกฐินมาลูก
ไหนละลูกเอามาตั้งอนุโมทนาสาธุ
แม่มึงไม่ใช่ว่าไปติดลิเกนะ
โอ้โหคุณพี่คะ
ถ้าติดลิเกเนี่ย ล่วงบ้านเลยนะ
สมัยสาวๆเคยดูค่ะแต่เดี๋ยวนี้ล้างลาไปนานเมื่อก่อนติดพระเอกลพบุรีเดี๋ยว
ติดก็เขาเหรอ
แอบชอบเฉยๆค่ะ
โอ้ย
โอ้โหพุ่งใหญ่นะคะคุณพี่
ตั้งอธิษฐานให้ดีนะลูกนะวันนี้ เราได้ทำบุญทำกุศลกันแล้ว
ไอ้ทัดโศกเศร้า
ยังไงลูก
เดินซัดโซเซผมไม่ได้ทะเลทลาย ไอ้ทัดโศกเศร้าเดินซัดโซเซ ผมไม่ได้ทะเล ทลาย สงสารพอชื่นจับใจ ต้องหาเงินให้ไว เร็วรี เดินผ่านหน้าบ้านหลังใหญ่ เห็นข้างใน มีงาน เห็นพระป่าเขาทำบุญกันเอาไงเล่าฉันวันนี้ ขอทำตัวลอยถ้อยขโมยเงินที่มอง ช่างเถอะใครมองไม่ดีไป
เอาใส่ขโมยเงินพระป่าครับ
ไปอยู่นะ
ติดต่อหลวงพ่อว้ายตาย
เอาแม่มึง
หนีไปแล้ว
ไม่เคยแม่นับคลองเลยไป
ของหายแล้ว
เอา ไปแล้วขโมยแล้วตามไปแล้วเร็วมีขโมยเข้าป่าแล้ว
เร็วตามไปลูก